เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องแถมมีโอกาสมีรายได้จากหลากหลายช่องทางอีกด้วยเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณเข้ามาแบบรัวๆคุณจะเจองานจุกจิกวุ่นวายมีภาระหลายอย่างที่มาให้คุณจัดการถึงจะเหนื่อยก็ต้องสู้สู้แล้วจะรวยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่และคนรักช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์เป็นเรื่องใหญ่เพราะนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาได้ส่วนคนโสดต้องรออีกสักพักเพราะช่วงนี้ยังไม่ได้เจอคนดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินการเงินของคุณรับเงินข้างซ้ายจ่ายเงินข้างขวาถึงจะมีรายจ่ายรออยู่เพียบไปหมดเลยแต่ช่วงนี้มีเหตุให้คุณต้องจ่ายเงินอยู่เรื่อยๆระวังไว้เรื่องของการงานการงานเรียกได้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักช่วงนี้จะหยิบจะจับอะไรก็ปังไปหมดความก้าวหน้ากำลังจะมาเยือนแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักดูเหมือนมีอนาคตมากยิ่งคบกันยิ่งพากันปังพากันรวยส่วนคนโสดช่วงนี้จะมีคนโปรไฟล์ดีผ่านเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินดวงเศรษฐีเข้ามาแล้วเพราะช่วงนี้คุณคุณขยันตัวเป็นเกลียวยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากเรื่องของการงานการงานต้องสู้สู้ถึงจะชนะและมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์งานใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถบอกได้เลยว่างานนี้สำเร็จอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเจอสถานการณ์พ่อแง่แม่งอนแต่โดยภาพรวมถือว่ายังรักกันมั่นคงดีมากส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับใครสักคนซึ่งเขาค่อนข้างแตกต่างกับคุณมากพอสมควรสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินของคุณดวงดีฉุดไม่อยู่เงินทองไหลมาเทมาและมีโอกาสที่จะรวยในวันข้างหน้าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเรื่องของการงานการงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานใหญ่โปรเจกต์ใหม่ๆแต่ด้วยความสามารถของคุณเก๋าประสบการณ์จึงทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายอย่างคาดไม่ถึงเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์มั่นคงความผูกพันแน่นแฟ้นจนไม่มีใครเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณได้ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆและอาจจะกลายเป็นคนรักแบบจริงจังในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินมีรายได้จากการทำงานมากเป็นพิเศษแต่ก็มีรายจ่ายจุกจิกไม่แพ้กันจึงทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เรื่องของการงานการงานของคุณตนเป็นที่พึ่งแห่งตนภาระงานมากมายรอคุณอยู่แต่ความก้าวหน้าและความสำเร็จก็มาจัดเต็มเลยเช่นเดียวกันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักไม่กลัวว่าจะโดดเดี่ยวเพราะคนรักของคุณอยู่เคียงข้างคุณเสมอส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนต่างวัยแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคหากคุณอยากจะรักก็ลุยได้เลยไม่ต้องกลัวอะไร สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณมากับงานคุณจะได้รับผลตอบแทนดีมากยังมีโอกาสได้เงินจากการลงทุนอีกด้วยของการงานการงานแสงสว่างแห่งความสำเร็จสาดส่องเข้ามาแล้วจะทำอะไรจะสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จแบบเกินความคาดหมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความรักความเข้าใจรักกันดีถ้าคบกับใครอยู่คนนี้แหละเป็นคู่แท้ของคุณส่วนคนโสดใจเย็นๆชิลๆไม่รีบร้อนหากรักแท้ก็ต้องรอก่อนนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการเงินของคุณมั่นคงดีถึงจะต้องมีรายจ่ายไปกับการดูแลครอบครัวแต่ก็ไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใดเรื่องของการงานการงานของคุณเตรียมตัวไว้เพราะชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในไม่ช้าไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้รับผิดชอบงานหน้าที่การงานใหม่ๆองค์กรใหม่ๆความก้าวหน้าของคุณก็จะดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเรียกได้ว่าคู่ทุกข์คู่ยากต่อให้ชีวิตของคุณเจอกับสถานการณ์แบบไหนคนรักก็ยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบกับคนดีและจะเจอความรักดีๆแบบคาดไม่คิดมาก่อนดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ